พูดไม่ถูกเลยค่ะอธิบายไม่ถูกเลย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารอคอยมันสิ้นสุดแล้วสิ้นสุดโดยที่ว่าคนที่แม่สงสัยเขาทำจริงๆเขาฆ่าน้องจริงๆอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้คือต้องรอเขาเป็นคนพูดออกมาว่าทำทำไม ทำไมถึงทำทั้งที่ เขาก็เป็นคนในครอบครัวที่รู้จักกันดี รู้จักครอบครัวเรารู้จักนิสัยน้องรู้จักพวกเรา เราไม่มีทางฆ่าลูกเหมือนที่สังคมประณาม เรารอให้น้องเกิดกับเราตั้ง10 ปี คนคนนี้เขารู้ว่า ลูกคือหัวใจของเราแต่พวกเราต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว ในระหว่างที่เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเราสองผัวเมียก็ช่วยตายายเลี้ยงลูกให้เขาตั้งหลายปี ในระหว่างที่เกิดคดี ไม่มีเงินเจอกันที่โรงพักก็ยังหยิบยื่นก็ยังช่วยเหลือ ในระหว่างที่เกิดคดี ลูกคนโตเขาป่วยเราก็ยังหยิบยื่น คือเขาไม่นึกถึงเราเลยเหรอตลอดเวลาที่ผ่านมา อ้างโน่นอ้างนั่นอ้างนี่อ้างว่ารักน้องอ้างว่าเอาน้องไปเลี้ยงคุณเลี้ยงน้องจริงๆเหรอไม่อยากจะถามอยากจะถามว่าคุณเลี้ยงน้องจริงๆเหรอไม่อายพวกเราบ้างเหรอที่เรามองอยู่แม่ไม่เคยโต้เถียงอะไรทั้งนั้นปล่อยให้เขาพูด แม่คิดว่าสักวันหนึ่งคงเป็นวันของแม่วันที่แม่ได้พูดบ้าง เขาไม่เคยเลี้ยงลูกเราเลย เขาไม่เคยเลี้ยงลูกเราเลยผู้ชายคนนี้ เด็ก ชมพู่เป็นเด็กน่ารัก คือเวลานึกรักหน้าตาน่าเอ็นดูเวลาผ่านไปผ่านมาน่าเอ็นดูป้าก็จะเอาเขาไปเล่นที่บ้านด้วย แล้ว ด้วยความเอ็นดูมันไม่ใช่ว่าเอาไปเลี้ยงไม่ใช่ว่าแม่เอาไปฝากให้เขาเลี้ยง คือแค่เอ็นดูแล้วมาพาไปกินขนมที่บ้านมาพาไปเล่นที่บ้านแค่นี้ก็เรียกว่าเลี้ยงเหรอ แล้ว 3-4 ปีที่เขาไปกรุงเทพทั้งสองผัวเมียล่ะที่เราเที่ยวไปซื้อนมที่เรา ไปดูแล น้ำมนต์ไข้ชักจนจะตาเหลือก คุณไม่คิดบ้างเหรอความเมตตาตรงนั้นนะคุณไม่คิดบ้างเหรอคุณทำกับลูกเราอย่างนี้ได้ยังไง ความเอื้อเฟื้อที่เราให้ที่เรามี มันไม่สามารถที่จะไปสัมผัสจุดประสาทบนสมองคุณได้บ้างเหรอว่า คือเรามีความเอ็นดูลูกของคุณมาตลอด อยากระบายค่ะอยากระบายให้สังคมได้รู้ว่า สิ่งคนสองผัวเมียนี้ที่พวกคุณประนามว่าแอบขึ้นเขาทำไมไม่ขึ้นเขาวันพบศพ ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ สาบานร้อยวัดก็จับแม่ไม่ได้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่า ถ้าไม่มีหลักฐานก็จับใครไม่ได้ทั้งนั้นแม้ว่าเห็น หรือรู้แค่รู้แค่เห็นจับไม่ได้หรอกค่ะ
แม่คะวันนี้สิ่งที่แม่สงสัย สิ่งที่แม่เคยออกมาบอกว่าแม่สงสัยในตัวผู้ชายคนนี้ตอนเนี้ย ผ่านมา1 ปีความจริงมันปรากฏแล้ว ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยลุงพลอยู่ตรงนี้ไม่อยากบอกอะไรกับเขาคะ
อยากบอกว่า ชดใช้กรรมไปเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรกับแม่ทั้งนั้นชดใช้กรรมไปเถอะ สิ่งที่แม่อยากรู้คือถ้าเขาจะตอบก็ตอบคือทำทำไม ทำทำไม